นี่
อืม
โซ้ยข้าวพี่น้อง อาจสิลงช้าแหน่มื้อนี้เพราะว่ารถ
รถห้าง
รถห้าง
รถสิว่าร้างก็ว่าร้าง บ่ร้างก็คือบ่ร้าง เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า รถมันมี มัน มันอ่า
ระบบกุญแจพัง
มันอันนั้น ล็อก มานะน่ะเป็นผู้ล็อกแบบรีโมต แต่ว่าอ้ายต่อไปเปิด ผัดใช้กุญแจเปิด มันก็เลยร้องอยู่เบิด เบิดมื้อเบิดคืน บัดนี้ก็เลยว่า บัดนี้ก็เลยให้ ให้หมู่อยู่ในวงนั่นล่ะไปเฮ็ดให้ ไปเฮ็ด เขาไปเฮ็ดสายอิหยังออกก็บ่รู้
เป็นหยังบัดนี้
ไปเฮ็ดสายมันออกบัดนี้ไฟมันเลย ไฟเลย
เอาแพง
มันเลยตี มันเลยตีไฟขวาอยู่ตลอด เวลาเราขับรถมันก็สิตีไฟขวาอยู่ตลอด มันแก้บ่ได้
เป็นฉุกเฉิน
บัดนี้ก็เลยต้องมาซ่อมมาเฮ็ด บัดนี้ก็เลยช้าแหน่จักหน่อยบัดนี้ นี่ก็เลยหัวกับพากันอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เลยหัวกันกินข้าวไปก็สิไปงานบัดนี้ กำลังสิตามไปงาน
หมู่ฮอดเบิดไป
บ่รู้คือกัน ซุมสี่ก็อยู่เทิงรถ นอนเทิงรถบ่ลงมากิน
เอา
บ่ขอเสด็จลงมา
อืม แต่ว่าแม่เลาเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บแรงเด้อ ข้อยชวนกินแต่มื้อคืนนี้แหละฝนก็ตก
ใส่เสื้อสีชมพูนี่ฝนตกรถจะเป็นหยัง
อ๋อนี่ไก่หนูกุญแจรถพ่วง
อืม ตกแต่มื้อแรกจนมาฮอดมื้อนี้ อุ๊ย ปลามันอันนี้นี่มันต้องอุ่น
ไหนพอคุณอุ่นให้คุณคือบอกจานให้เขาเนี่ย
บ่อุ่นดอกกินโลด เวลาบ่ซื้อเพิ่นเพิ่นมาอุ่นร้านนี้เพิ่นว่า
อ๋อ ก็มาซื้อของคนกินอยู่เดะล่ะ
เออ ซิมเบิ่งนี่น้ำจิ้มเลาเฮ็ดบักอย่างแซ่บแต่เก่า
น้ำจิ้มมันก็แซ่บอยู่
พันขึ้นแหน่ อันนั้น เสียมันสิถูกตำบักหุ่ง
อืม
แซ่บบ่
ตำบักหุ่งใส่ แซ่บปานนั้นล่ะของโปรดตัวนี้ปลาเผา
โปรดอีกแล้วติ นึกว่ามันมีแต่กะเพรา
แต่หมูกระทะก็บ่มักส่ำปลาเผาเด้อ กับข้าวปุ้นตั่ว ตำกับเส้นข้าวปุ้น อืม
นั่งกินดีดีก่อนนะ
สูมันเตี้ย
มัน มันเตี้ย เอ้า คือบ่เข้ากันบาดนี้ ผู้หนึ่งกินสายไหม ผู้หนึ่งกินอั่น ปลาเผาพี่น้องเอ้ย
ไปกินบนรถตะเกียบ
บ่าวเหนือคือกิน คือบ่กินข้าว
รอกินข้าวค่ะรอข้าว
รอกินข้าว เอ้า มันคือบ่ไปเหนือเจ้า มันคือเป็นไปไทเดย
ไปให้เลย
ไม่ไทเลย เสื้อสวยมาก
แซ่บอีหลี
ซื้อตอนไหน
ซื้อตอนประมาณ
เมื่อวาน
ตอนเมื่อวานนี้
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอาอยู่ตรงไหน
ไปอื่น ไปตัวพ่อค้าแล้วว่าสิไปเอาบ่ไปเอาซ้ำอีกตัวหนึ่ง
อ่า
ตอน
สรุปเจ๊เอิ้นซื้อบ่
เดี๋ยวจะสิมาเอาเดี๋ยวพอลงจากลำตัวสีแดงงามๆถ้าเราบ่เอาแล้วสิแล้วสิ
เอาแสดงว่างานเมื่อคืนนี่ติ
แม่นครับ
เพราะกูบ่ได้ไปเลาะไง
ผมก็สิซื้ออีกตัวหนึ่งเลยตัวสีแดง เสียดาย
กินหลายหลาย คันมักก็กินให้เบิดโตนั่น กูสิสั่งใหม่ดอก
สั่งอยู่ไส
นี่เด้ อยู่นี่ก็มีปลาเผาขายคือกัน
เอา สะคือบ่สั่งสลัดมันมาแหน่
สั่งหยัง
สลัด
โอ้ย เอานี่ดิสลัด เอาแหมสลัดอะ
อืม
ไปแว่อยู่ไสน้อน้อง บ่ได้อัดไว้ก็บ่ได้ลงเพลงนี่
เป็นหยัง
เมื่อคืนนี่
พายุ
ฝนตก มีเวลาอัด อัด อัดไว้แล้วกับ
คือแต่นำเพลงหลายอันร้องฮ้องก็บ่ถูกห้องอันห้องดนตรี
อืม เดี๋ยวสิเอาไปแว่ตบท้ายก็ได้นี่ จากคลิปนี้
เมื่อคืนนั้นได้ขึ้นฉากฝนกันซีนเฉย
เธอน่ะปกติลงฉากสีแล้วก็คือเช็ดหน้าเลย
ทำไม
ฝนกันซีนมาก
ก็ขึ้นเต้ยลา ก็ฟ้อนเสริมซื่อๆเนาะ กูก็ปวดตาแรง มื้อนี้จ่องใส่กับหัวปวดหัวตื่มกันไปอีกบัดนี้ โอ๊ย
เป็นนำรถบ่
คิดนำรถนี่แหล้ว
เป็นหยังก็คือ
เอ้าก็คิดย้านมันสิไปซ่อมร้านใดน้อ ถึงมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์จั่งซี้แหม กูย้านมันร้านปิด เห็นบ่แต่มื้อนี้เราก็ยังหาร้านยากอยู่ว่าจักร้าน
เป็นอีหลีล่ะ
เออ เห็นบ่ปิดแล้วบ่แล้วว่า เออ โทรด่วนเพิ่นว่า เขาก็โทรด่วนไปผัดบ่รับเราอีก
ร้านบ่
อืม ผลสุดท้ายเราจั่ง อั่น บุญ บุญจั่งมี อยู่ดีดีก็เซาซื่อซื่อ
อยากหยอกเขาเดะน่ะป้ายทะเบียนต้องเข้าแล้วล่ะ
โอ้
เค็มมากแม่ แสดงมันกลัวกลัวครูบ่นแน่แน่เลยมันเลยไปไป
กูบ่เฮ็ดหยังกับรถคันนี้แน่เลยบ่หรือหยังบ่หรือหรือบ่ เว้าหยังไว้กับรถคันนี้อยู่บ่
บ่ได้เว้าหยังไว้มีตั้งแต่คน อืม
ล้างแหน่เด้อ มันว่ารถว่า
อร่อยจริง
รถน่ะบอกว่าล้างแหน่เด้อ ต้องเป็นมานะผู้เดียวเท่านั้นที่ล้าง
เอา
กินเป็นตาแซ่บแท้พี่เอ้ย กินหลายหลาย ยามใดก็กินพอปานแมวดม
อะไร
อืม
เมื่อคืนนี่กินกินผัดกะเพราจนเบื่อ
กินหลายหลายให้กูชื่นใจเบิ่งก่อนนะ
เออ
ยามใดก็ได้บังคับกินแต่ข้าว
ผัดกะเพรายังมาแสบแสบแม่วันขึ้น
อืมโชเฟอร์ โชเฟอร์ก็รอท่ากินตำบักหุ่งสั่งหยังบุนี่ตำหยังเบาะ
สวัสดีค่ะ หิวข้าว ตำหอยแครงกุ้งสด
โอ้
ตำ
ว่า
ปลา
ตำแต่เช้าแท้น้อ
แล้วก็ลาบเป็ดกับหมูทอดกระเทียม
แซ่บบ่พี่เหนือมาโซ้ยเอาโซ้ยเอาแท้
อร่อยมากหิวข้าวมาก
บ่ปากบ่ติงอะ เน็กเอาเน็กเอาแท้
หิวหิวตั้งแต่เช้า
พอเข้าใจคำว่าเน็กเอาเน็กเอาบ่เข้าใจบ่
เออบ่เน็กเอาเน็กเอา
กินเอากินเอา
เออ
เออ
เมื่อเช้าก็จะสั่งข้าวกินมันอยู่นอกพื้นที่มันสั่งไม่ได้
เขาบ่มาส่งติ คันสั่งแล้วเขาบ่มาส่ง
ไม่กิน
นี่อันนี้คุณแม่เฮ็ดมาฝาก อันนี้บ่ได้ซื้อนะครับ อันนี้คุณแม่เฮ็ดมาฝากตั้งแต่มื้อ งานเมื่อคืนนี้ ฝนตกเฮ็ดข้อยแฮ่งย้านแต่มันลอยใส่น้ำอยู่ปลาตัวนี้
<laughs> ตัวก็ตัวก็ตัวเมียหมดเว้ย
ฝน เอ๊ฝนตกน้ำท่วมอย่าว่าปลาอยู่ในถุง
เออเก็บของกินบ่ทัน
ลอยลงน้ำเด้อซั้นดอกบ่ได้กินแท้เด้อปลาตัวนี้ว่าซั้นดอก
อุตส่าห์ประกันมาน่ะแต่งตัวยังออร่า
อืม
ฝนตกมากก็นอนเลยแหล้วเกือบขึ้นฉากบ่ทันเนาะ
อืม
เห็นบ่
เจ้าเห็นบ่เห็นแล้วหูเมียขึ้น เห็นตั้งแต่อั่นเพลงบั้งไฟแม่ปีทวนทวนอยู่ ครูกำลังลงจากรถเดะเนี่ย
ตายตาอ้ายบ่
เอ้ย นี่เปียงมาทันดอกกระเจียว
ผู้วูผู้วูขึ้นมาได้บัดนี้
ฟ้าวโพโพโพขึ้นมาถ่าย คือบ่ไปเอาจานรองแหมลูก
จริง
จานมารองแล้วก็ตักกินแซ่บแซ่บ เปรี้ยวติล่ะ
เบิ่งตำบักหุ่งมื้อนี้แซ่บบ่
เหนือ
ครับ
ไปเอาจาน ขอจานรองเพิ่นแหน่ไปลูก
อุ้ยบ่ต้องดอกบ่ต้อง
เอามาโลด มันสิกินแซ่บถนัด มันสิเหี่ย เข้าใจไหมคำว่าเหี่ยน่ะ
โอเค
แต่ว่า
ไม่ได้
แปลว่าตกปุก แปลว่าตกปุก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ my god
หัวตำนี่
มาแล้วพี่น้อง นี
อิ่มแล้วบ่
่ อันนี้ลาบวิญญาณเป็ดพี่น้อง แล้วก็ไก่ เอ้าไก่บ่สับให้ติเอื้อย
ซับค่ะ
โอ้สับแล้วแม่นบ่นี่
ซับแล้ว
อ๋อ
มันบ่เห็นหอย
สับแล้วยังคือตีปีกบินนี่คือเก่าอยู่
สับดีแต่ว่าสับแบบเป็นนึกว่ามาแต่เสพ
เออ
เนาะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ข้าวเช้าข้าวเช้าเที่ยงแลงเลยเดะนี่
เอาเอาจาน
ฟังส้มนี่ฟังกัน
พร้อมโซ้ย อ้าวพี่น้องเนาะมื้อนี้กินข้าวก่อนเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ